คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับรายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในคืนนี้ด้วยศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีรับเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีมาณโอกาสนี้และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงมหากุศลจากการให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาลีพรหมบุรีจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้ว คืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของครอบครัวคุณสุภาคุณมาลินีรัตนอำนวยชัยรับเป็นเจ้าภาพ ร่วมกันสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายครับก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
และเชื่อมติดไหม นะฝากไว้นะฮะ ผมมั่นใจนะครับ มั่นมั่นใจว่าเชื่อมไม่ติดมากกว่าเชื่อมติด อ่าเพราะเหตุว่า อ่านบาลีแปลคำไทยแล้วมาถูกคำเชื่อมอิติอัจฉังวะอัจฉตังวากายกายานุปัสสิวิหติ เฮ้ยไปไปลมหายใจออก แค่ลมหายใจออกเรายังตีความหมายไม่หมด ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยและเสร็จสับมาลงที่ เช่นนี้แหละชื่อว่า พิจารณากายในกาย เห็นกายในกายเป็นภายในเห็นกายในกายเป็นภายนอกเห็นทั้งกายภายในและกายภายนอก เชื่อมไม่ติดเลย อันนั้นลมอันนี้กาย <laughs> มันจะเชื่อมกันไม่ติด และกายภายในภายนอกกับลมภายในภายนอกมันก็ไม่มีมีหรืออยู่ไม่อยู่ไม่อยู่มาเผลอคำว่ากายภายในกายภายนอก นี่ผมพูดให้เห็นว่า คำสอนของพระเจ้า ขั้น วิปัสสนาขั้นสมาธิก็ค่อยหลุดหาย และยิ่งปัจจุบันนี้ศีลก็ค่อยๆหายแล้วนะค่อยๆหลุดหายแล้วนะฮะตั้งข้อสังเกตไหมครับ เพราะว่า เกือบทุกรายการที่ฟัง ศีลไม่เอาแล้วคุณธรรมครับ นะคุณธรรมในทางในทางศาสนาไม่รู้ว่าเป็นศาสนาไหนนะ อันนี้เป็นคุณธรรมในทางศาสนา ต้องปฏิบัติตามหลักคุณธรรมในทางศาสนา ประเทศไทยมีห้าศาสนา แต่ไม่รู้ว่าเป็นของศาสนาไหน ไม่กล้าออกปากว่าคุณธรรมในทางพระพุทธศาสนา หรือเป็นคุณธรรมของพระพุทธเจ้าไม่กล้าพูดไม่กล้าประกาศ ทุกหน่วยงาน ถ้าเราไม่ตั้งข้อสังเกตจะไม่ทราบกรณีนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราในฐานะเป็นชาวพุทธ ต้องเข้าใจแม้แต่คำว่าชาวพุทธ เพราะทุกวันนี้ชาวพุทธไม่รู้ว่าชาวพุทธทำอะไร ไม่รู้จริงนะครับทุกวันแม้แต่ทั้งทำบุญ บุญคืออะไรก็ไม่รู้ บุญคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าชอบทำขอให้ได้ทำ และบุญเดี๋ยวนี้มีอยู่ทุกศาสนา จนกระทั่งไม่รู้ว่าบุญนี่เป็นมรดกของศาสนาไหน ใครเป็นคนพูดขึ้นมาก่อนเรื่องบุญ ใครเป็นคนสอนก่อนเรื่องบุญ ส่วนมากเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน ฉะนั้นมรดกของพระพุทธเจ้าทรัพย์สมบัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ แน่นอนครับ ค่อยๆหลุดหายไปหลุดหายไปหลุดหายไป และเราก็คล้อยตามเขานะฮะน้อยคนที่จะ ฉุกคิดเอ๊ะ ทำไมไม่มีศีล น่าจะฉุกคิดเอ๊ะ ทำไมไม่เอ่ยคำว่าพระพุทธศาสนา เอ๊ะ ทำไมจึงเหลือแค่ศาสนา นะลองเอ๊ะเอ๊ะดูสิครับ เอ๊ะตัวนี้มาถึงเอะใจนะครับนะ เรานะท่านผู้ชม เออผมเองนี่ชอบเอ๊ะ ศีลมันหายไปไหนเหลือแต่คุณธรรม เอ๊ะคุณธรรมนี่หมายว่าหมายความว่าอย่างไร นะ เราก็คิดเรื่องภาษาอ๋อคุณธรรมผมไม่ได้ทำคุณธรรม <laughs> ตกลงทุกวันนี้ ไม่มีใครทำผิดนะฮะ ไม่มีไม่มีใครทำผิดเลย ฟังดูสิครับ ไม่มีสีไหนทำผิดเลยสักสีนึง <laughs> มีแต่คุณธรรมอย่างนั้น <laughs> เออ ผมก็แหมพูดไปก็ใกล้คุก <laughs> อย่าคิดว่าคุกตารางนะฮะคุกเข่า นะฮะ พูดไปก็ใกล้คุกก็หมายถึงว่าต้องกราบพระพุทธเจ้า นะกราบพระพุทธเจ้าว่าโอ้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยจริง อ่าทำไมว่าจริงนะครับเพราะ ยุคพระพุทธเจ้า เป็นต้นมานะครับ อายุขัยมนุษย์ร้อยปีเป็นต้นมาเนี่ย เป็นยุคกาลียุคนะครับ ยุคที่มีบัณฑิตเหลือน้อยลงคนพาลมีมากขึ้น และเรา เกิดยุคไหน เออเราก็เกิดยุค <laughs> กาลียุค ยุคของคนพาล นะ ฉะนั้นเรามาอยู่ในยุคร่วมยุคกับคนพาล มันก็มีอยู่ทางเดียวนะฮะขยันเรียนศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ จะได้รู้จัก นะ และจะได้รู้จัก ระมัดระวัง เพราะ ถ้าขาด ขาดการระมัดระวังซะ มันก็จะต้องกลายเป็นคนพาลไปด้วย สังเกตไหมครับพระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่เป็นมงคลน่ะ เราหามงคลที่เป็นได้นะฮะ ทำงานที่ก็จับสายมงคลโอ้ยจับจังเลยสายมงคล ดีไม่ดีคนจับก็ไม่รู้มงคลมันคืออะไร แต่พระพุทธเจ้าสอนเรื่องมงคลไว้เป็นไง ไม่คบคนพาลเป็นข้อแรกเลยนะฮะ โอ้อาเสวนาจะพาลดังการไม่คบคนพาล เป็นมงคล คบบัณฑิตก็เป็นมงคล บูชาบุคคลที่ควรบูชาก็เป็นมงคล เนี่ยสามมงคลนี่ยังไม่ต้องใช้กระตังเลยนะ <laughs> เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับการคบหาสมาคม ฉะนั้น ยุคเรียกว่ากาลียุคยุคที่มีคนพาลมาก ต้องระมัดระวังเรื่องการคบหาสมาคม ถ้าเราเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ใกล้คุกอีกเนี่ย นะคิดถึงที่ไรอยากจะคุก <laughs> อยากจะคุกเข่ากราบ นะ กราบแล้วมันปลื้มใจนะครับนะมีความสุข นั่นใกล้คุกนะอย่าคิดว่าเดือดร้อนนะฮะ ใกล้ความสุขนะครับ <laughs> อ้าวข้อคิดแต่เพียงให้ทราบว่า เราได้เจอคำที่มันยากๆเช่นสรายตนะเนี่ยเอามาใช้กันบ้างหรือเปล่า เปล่าเลยใช่ไหม แม้แต่คำว่าปฏิจจสมุปบาทเรียนอะไรปฏิจจสมุปบาทบุบบุบปบาท <laughs> เอาคนก็ไม่รู้เรื่องนี่เราก็เห็นใจกันนะ บุบบุบบาดบาดเรียนอะไร คนโทรมาหาเทป มุบบุบบาดบาดอ่ะ มันกลั้นหัวเราะไว้ เอาแกเรียกไม่ถูกจริงๆแต่อยากกลับไปฟังมุบบุบบาดบาดนะ โอ้ อยากได้เอาไปฟัง คำว่าปฏิจจสมุปบาทมันก็ตายไปจากชาวพุทธคนไทยแล้วนะฮะ แต่ก็ต้องเรียนนะครับ เรียน นะ เรียนเพื่อให้รู้เพราะมันไม่มีคำไหนจะดีไปกว่านี้อีกแล้วครับ ไม่มีคำไหนจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว สิ่งหนึ่งมี อีกสิ่งหนึ่งก็ต้องมี ถ้ามีอวิชชาอวิชชาก็เป็นปัจจัยทันทีนะฮะ ให้เกิดสังขาร ถ้าลงมีสังขารสังขารก็เป็นปัจจัยทันที ให้เกิดวิญญาณ วันนี้หลานว่าจะมายังไม่เห็นมา ถามมนุษย์คนแรกชื่ออะไร อายุแปดขวบนะฮะ ว่าจะมาวันนี้ ถามว่ามนุษย์คนแรกอ๋อวันอาทิตย์ขออภัยพรุ่งนี้ ถามว่ามนุษย์คนแรกชื่ออะไรคะ อายุแปดขวบ ปฏิบัติธรรมะตอนตีสี่เนี่ยเสร็จหกโมงเช้าเนี่ย พอดีเดินลงมาก็ถามเป็นไงหนู นั่งหลับหรือเปล่าหลับไม่ลงค่ะ ข่มไหมคะ ไม่มีใครสอนเขานะเขาบอกหลับไม่ลง ตีสี่ถึงหกโมงเช้าอ่ะ นั่งปฏิบัตินะเขาบอกหลับไม่ลง นะฮะ มีตอนเอ่อตอนค่ำ บรรยายจาก ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มเนี่ย บรรยายเรื่องอิริยาบถสี่เนี่ยตาเขาใสแจ๋วแล้วนะฮะเขาฟังฟังฟังพอขึ้นอิริยาบถย่อยปุ๊บ เขาหลับเลยนะฮะ ย่าเขาปลุกบอกไม่ต้องปลุกเขาเต็มแล้ว ตะกร้าเขาเต็มแล้ว ถ้ายังไม่เต็มเนี่ยเขาจะหลับใส่ใส่ใส่พอเต็มแล้วเขาจะหลับคอยเลิก เต็มด้วยอิริยาบถสี่แสดงว่าอิริยาบถอิริยาบถย่อยเขารับไม่ได้ แต่อิริยาบถสี่เนี่ยเขาตาใสแล้วนะครับ ถามได้ทุกครั้ง ตอบตรงเป๊ะทุกครั้ง เรื่องการปฏิบัติ พออิริยาบถย่อยปุ๊บเขาหลับเลย อายุแปดขวบ วันพรุ่งนี้ สัญญากันไว้ว่าจะมา จะมาเรียนนะ เป็น เป็น วัยรุ่นที่น่าสนใจมาก ที่รับเรื่องธรรมะระดับ ปัญญาได้ เรื่องวิปัสสนานี่ชอบมาก ไปฟังเรื่อง มหาสติปัฏฐาน ทีนี้ในส่วนของ มีอย่างหนึ่งต้องมีอีกอย่างเนี่ย เขาถาม เขาถามว่า มนุษย์คนแรกชื่ออะไร ย่าเขาก็ตอบว่า ก็พระเจ้ามนูมนะไงลูก เขาบอกไม่ใช่ ตอบต้องถามอาจารย์ก่อน เราเรียนนะอย่าถึงกับมนุษย์คนแรกชื่ออะไร ไม่ต้องถึงให้เด็กถามหรอกค่ะ ค่ะ ถึงไงเราก็ไม่รู้ว่ามนุษย์คนแรกชื่ออะไร ผมก็จะตอบยังไม่ได้ตอบว่ามนุษย์คนแรกชื่อว่าขันธ์ห้า <laughs> แต่อีกหน่อยก่อน <laughs> อีกหน่อยก่อน คนแรกก็ชื่อว่าขันธ์ห้า <laughs> จะตอบเขาแต่ว่าเอาไว้ก่อน สำคัญอย่างเรา ความเกิดเป็นมนุษย์เริ่มต้นด้วยอะไร ตรงนี้มากกว่า เพราะมีคัมภีร์ชี้แจง เบื้องหลังการเกิดของความเป็นมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วน สิ่งที่เกิดก่อนก็คืออวิชชา เป็นปัจจัย นะความคิดทำกุศลอกุศลจึงมี เพราะไม่รู้ ความคิดในทางบาปจึงเกิดความคิดในทางบุญจึงเกิดแม้ความคิดในทางบุญจะถือว่าเป็นการดีแต่มันเป็นบุญที่ไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นี่ครับ ไม่พ้นจากเวียนว่ายตายเกิดการที่เราทำบุญน่ะ เราไม่รู้ซะด้วยซ้ำไปนะว่าบุญมีสองชนิด บุญชนิดที่ทำยังไงก็ไม่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด บุญชนิดที่ทำอย่างไรก็ไม่พ้นเวียนว่ายตายเกิด แม้ทำบุญที่ใดจะพูดขอย้ายที่เกิดอีกเลยเบื่อเหลือเกิน แต่มันก็ไม่ได้ใช่ไหม เมื่อเช้าคนถามอยากได้พรที่ไม่ต้องเกิดอีกต่อไป พระให้พรอย่างนี้มันไม่พ้นเวียนว่ายตายเกิด อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุอโนสุขังพลังมันไม่พ้นเวียนว่ายตายเกิด ทำไมพระจึงไม่ให้พรชนิดที่ให้พ้นจากเวียนว่ายตายเกิดแน่ แกจะหาหาพระที่ให้พรแบบไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด อ่าพระก็รู้เสมอไรขออภัยเนี่ยพระมาเรียนอยู่ด้วยเนี่ย พระคุณเจ้ารู้ไหมว่าพรที่ให้แล้วไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอะไร คิดไม่ออกนะครับ อืม ผมก็ต้องบอกมันไม่มีหรอกครับพอแล้วให้ได้รับไม่ต้องเกิดอีกต่อไปนะ ถ้าหากว่ามีพรให้แล้วไม่ต้องเกิดอีกต่อไปพุทธเจ้าทำก่อนใครอีกใช่ปะ พุทธเจ้าทำก่อนใครอีก พุทธเจ้าให้พรปุ๊บเนี่ยโอ้โหทุกคนไปเข้าถึงนิพพานหมดเลยไม่ต้องเกิดอีกต่อไปแล้ว ที่มันไม่มี แต่คนมันอยากจะพ้นเวียนว่ายตายเกิดนะ อยากพ้นเวียนว่ายตายเกิดแต่ไม่รู้ว่าทำไงจะพ้นเวียนว่ายตายเกิดพ้นโมหะไหมครับ ไม่พ้นการทำบุญน่ะ ก็อยากได้บุญ ที่มันพ้นจากเวียนว่ายตายเกิดโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ที่กำลังทำอยู่ที่กำลังขอเนี่ยมันก็ไม่พ้นเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้นเรื่องอวิชชา พูดแล้วก็ ไม่จบ ตลอดชีวิตอย่างเราก็ไม่จบใช่ไหม อ่าฉะนั้นเราเข้าใจไว้ว่าคัมภีร์ชีวิตเนี่ย มันเริ่มต้นจากอวิชชา และอะไรทำให้เกิดอวิชชา อ่าเนี่ยฟังต้องหลายๆรอบใช่ไหม อโยนิโสมนสิการเนี่ย เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชา แล้วเราก็ อโยนิโสนี่มันเป็นยังไง ไม่รู้อย่าง เพราะมันเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเราจึงต้อง ยอมรับนะครับว่า คำสอนของพระพุทธเจ้า จางห่างหายไปเรื่อยๆครับ เพราะเราไม่ช่วยกันรักษาสืบต่อมา ต่างคนก็ต่างทิ้งต่างคนก็ต่างทิ้ง โดยเฉพาะผู้นำการศึกษา ผู้นำการศึกษาได้คนต่างชาติได้คนต่างศาสนามาเป็นผู้นำแน่นอนครับ อ่า เขาก็ต้องเอาชาติเขาเป็นนำเอาศาสนาเขานำศีลเนี่ยเป็นของพระพุทธศาสนา ศีลเนี่ยเป็นของพระพุทธเจ้า แต่ก็มีอีกแล้วนะครับ เสียงกระแนะกระแหนกระทบมา ไม่ใช่ใครด้วยครับ พระคุณเจ้าบางองค์ ศีลเนี่ยมันมีมาก่อนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติหรอกอ้าวไปเลยพระนะห่มจีวรอีกด้วย มีศีลอะไรครับ ที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้ บอกให้ชื่นใจที่เนี่ยมีไหมว่าศีลอะไรเขาบอกศีลห้าเนี่ยเป็นมนุษยธรรม เป็นธรรมประจำของมนุษย์ ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ไหนบัญญัติ ก็เราเรียนมานี่ ใช่ไหม พระพุทธเจ้าของเรานี่แหละ ในต้นกัป ในต้นกัป ต้นกัปคือในภัททกัปเนี้ย พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย เป็น พระโพธิสัตว์ เกิดในยุคต้นกับ ก็แล้วก็ได้รับ ตำแหน่งบริหารดูแลประชาชน แล้วก็ได้ชื่อว่าพระเจ้าสมมุติราช หรือเรียกอีกชื่อพระเจ้ามนู มนูมนุษย์เห็นไหมฮะ ผู้ที่ทำคนให้เป็นมนุษย์คือพระเจ้ามนู การทำคนให้เป็นมนุษย์ ให้เหมือนอย่างกับพระเจ้ามนู พระเจ้ามนูเนี่ย สั่งให้เว้นจากการเบียดเบียนกัน เพราะยุคนั้นไม่มีใครปกครองใคร ก็เบียดเบียนกันด้วยชีวิตเบียดเบียนกันเบียดเบียนชีวิตเบียดเบียนทรัพย์เบียดเบียนความรักเบียดเบียนความจริงใจต่อกันและกัน รวมถึงเบียดเบียนตนเองกินเหล้าเมายากัน พระเจ้ามนูจึงได้ ใครต้องการจะอยู่ในความปกครองของเรา ต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตของกันและกัน ต้องเว้นจากการลักทรัพย์ของกันและกัน ต้องเว้นจากการประพฤติพฤติกรรมศีลห้า เป็นธรรมะของพระเจ้ามนู เป็นธรรมะของ มนุษย์ เรียกว่ามนุษยธรรม หารู้ไหมว่ามนุษย์ก็มาจากพระเจ้าคำว่ามนู ก็คือไม่พ้นมหาโพธิสัตว์ คนก็เชื่อฟัง เชื่อฟังพระเจ้ามนูก็ได้ชื่อว่ามนุษย์ เป็นมนุษย์ ในยุคที่พระเจ้ามนูปกครอง เกิดมาเป็นคน ต้องทำตนให้เป็นมนุษย์ ถ้าเป็นมนุษย์ไม่ได้ก็เป็นได้แค่คนใช่ไหมฮะ คนเนี่ยท่านพันเอกปิ่นมุทุกันท่านบอกแปลว่ายุ่ง อะไรก็แต่แต่ถ้าลงมาจับคนคนเลยยุ่งไปหมดสาวต้นหาปลายไม่ไม่เจอเลยเนี่ยท่านพันเอกปิ่นมุทุกัน ท่านตีความมาคนนี่แปลว่ายุ่ง เอาลงอะไรใส่ลงไปแล้วคนคนคนนี่ครับเป็นไงครับ ยุ่งไปหมด อ่าเนี่ยเขาบอกว่าแปลแบบธัมมะข้างรั้วไอ้ธัมมะข้างวัด ใช่ไหมบาลีข้างวัดคนนี่แปลว่ายุ่ง เอาละ ผมก็ อดคิดไม่ได้นะครับว่าเราเรียนในสิ่งที่ยาก ความยากที่เราเรียนเนี่ยมันไม่ใช่อะไร มันเป็นเรื่องของมนุษย์ เป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของชีวิตจิตใจที่ ควรรู้ก่อนเรื่องอื่น เพราะพระพุทธเจ้าหยิบยกธัมมะที่ควรรู้ก่อนเรื่องอื่นเรื่องนั้นคือปฏิจจสมุปบาท ทั้งๆที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่นะ แต่พิจารณาธัมมะที่ละเอียดลุ่มลึกยิ่งกว่าอริยสัจสี่นั่นคือ ปฏิจจสมุปบาท นี่ครับใช้เวลาถึงเจ็ดคืนเจ็ดวัน นี่เราใช้มากี่วันแล้วเนี่ย กลางคืนไม่ได้ใช้ใช้แต่กลางวัน วันละสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง ศึกษากันอย่างหยาบๆไม่ได้ละเอียด ทำไมไม่เรียนให้ละเอียด เพราะเราไม่มีปัญญา พระพุทธเจ้ามีปัญญาซะก่อนแล้วค่อยหา เรานี่หาโดยที่ไม่มีปัญญา มันสวนทางกันไหมฮะ เอาพระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสได้โดยพระองค์แล้วจึงค่อยหาว่ามีอะไรจึงมีอะไร ไม่มีอะไรจึงหมดอะไร นี่พูดเป็นภาษาไทยๆนะ ไม่มีอะไรจึงหมดอะไรมีอะไรจึงมีอะไร นั่นคือการพิจารณาปฏิจจสมุปบาทแบบอนุโลม ก็เห็นว่าเพราะมีอวิชชา จึงมีสังขารเพราะมีสังขารจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาจึงมีตัณหาเพราะมีตัณหาจึงมีอุปาทานเพราะมีอุปาทานจึงมีภพเพราะมีภพจึงมีชาติเพราะมีชาติจึงร้องไห้กันทุกวัน ชรามรณะ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณมาลีพรหมบุรีมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของครอบครัวสุภาคุณมาลินีรัตนอำนวยชัยรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติและเทวดาทั้งหลายพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณ ครอบครอบครัวสุภาคุณมาลินีรัตนอำนวยชัยกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณมารีพรหมบุรีและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
เขี ไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต